ค่ะก็สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โรงเรียนเทศบาล1วัดพระงามสามัคคีพิทยาทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูออมเช่นเดิมนะคะ นักเรียนในรายวิชาสุขศึกษานะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ นักเรียน ยังจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันในเรื่องของอะไรไปกัน โครงสร้างของกระดูกและข้อใช่ไหมคะนักเรียน สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหน้าที่สำคัญของกระดูกและข้อต่อนะคะ เรามาลองดูตัวชี้วัดกันนะคะ ในเรื่องของหน้าที่สำคัญของกระดูกและข้อต่อเนี่ยจะอยู่ในตัวชี้วัดพ 1.1 ป 4/3 นะคะ อธิบายวิธีการดูแลกล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นักเรียน สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้นะคะ ปฏิบัติได้ก็คือ อธิบายในเรื่องของอะไร วิธีการดูแลกล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อย่าครูออมย่อหน้าจอครูออมให้เล็กลงสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของหน้าที่สำคัญของกระดูกและข้อต่อนะคะ นักเรียนครูออมมีเพลงเพราะๆมาให้กับนักเรียนนะคะ เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าภายในร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยกระดูกเรามาลองดูสิคะว่าสงสัยสิคะว่ากระดูกของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ นักเรียนให้นักเรียนนะคะ เต้นขยับตามเพลงได้เลยนะคะ
จิบจิบจีดิบจิบจิบจีดิบจิบจิบจีดิบจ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 ิบ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิบจิบจีดิบจิบจิบจีดิบ จิบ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  ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิบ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  ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิบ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 
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงกุ๊กกุ๊กไก่ นักเรียนลองสงสัยสิคะว่ากระดูกของเราทำอะไรได้บ้างนะคะ นักเรียนคิดว่าหน้าที่ของกระดูกของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเรามาลองเรียนรู้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาลองทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับโครงสร้างของกระดูกกันนะคะ ซึ่งเราเรียนกันไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นครูออมก็จะขอไปไวสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่า เมื่อแรกเกิดเนี้ยนะคะว่าทารกของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดกระดูกนะคะ ทั้งหมด 300 ชิ้น แต่เมื่อโตขึ้นนะคะ กระดูกของเราก็จะต่อกันนะคะ จะเหลือเพียง 206 ชิ้นนะคะ นักเรียน กระดูกของเราเนี่ยทางร่างกายนะคะ จะแบ่งออกเป็นกระดูกแกน กระดูกแกนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 80 ชิ้นนะคะ แล้วก็กระดูกระยาง กระดูกระยางก็จะมีทั้งหมด 126 ชิ้นนะคะ และเมื่อนำกระดูกแกน 80 ชิ้น และกระดูกระยางนะคะ 126 ชิ้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 206 ชิ้นนะคะ นักเรียน เรามาลองดูกระดูกแกนนะคะในสีแดงๆนี่นะคะ นักเรียนเห็นระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินใช่ไหมคะดูตามลูกศรสีแดงเนี่ยเราจะเรียกว่ากระดูกแกน กระดูกแกนจะประกอบไปด้วยกะโหลกศีรษะ กระดูกอก กระดูกซี่โครง แล้วก็กระดูกสันหลังนะคะ เรามาดูในส่วนของกระดูกระยาง กระดูกระยางคืออะไร คือส่วนที่ยื่นออกมาจากกระดูกแกน จะประกอบไปด้วยกระดูกไหล่ กระดูกแขน กระดูกเชิงกราน กระดูกมือ กระดูกเท้า แล้วก็กระดูกขานะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด126 ชิ้นนะคะ เรามาลองดูในส่วนของข้อต่อนะคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าเห็นพุนๆไหมคะตามลูกศรเนี่ย เป็นรูๆ สองชิ้นเนี่ยเราเรียกว่ากระดูกนะคะและในส่วนที่เชื่อมระหว่างกระดูกเนี่ยเห็นสีแดงๆที่ครูออมวงไหมคะเราจะเรียกว่าข้อต่อนะคะนักเรียน เรามาลองเข้าเรื่องของเรากันแล้วนะคะนักเรียนหน้าที่สำคัญของกระดูกและข้อต่อนะคะร่างกายของเราทุกคนเนี่ยจะมีโครงกระดูกนะคะเป็นตัวกำหนดรูปร่างโครงกระดูกเนี่ยจะถูกยึดเกาะด้วยกล้ามเนื้อนะคะเอ็นและเนื้อเยื่อนะคะสำหรับห่อหุ้มกระดูกนะคะกระดูกเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้ร่างกายนะคะแข็งแรงนะคะเป็นตัวประคับประคองร่างกายนะคะเป็นตัวกำหนดโครงสร้างของร่างกายนะคะและกระดูกเนี่ยนะคะยังมีส่วนสำคัญนะคะก็คือช่วยพยุงร่างกายนะคะรักษารูปร่างนะคะให้ทรงตัวได้นะคะ เรามาลองดูหน้าที่สำคัญของกระดูกและข้อต่อ 1. ยึดโครงสร้างและควบคุมการเคลื่อนไหวโดยมีข้อต่อเป็นตัวเชื่อมกระดูกนักเรียนลองคิดสิคะว่าถ้าเกิดตัวเราเนี่ยไม่มีกระดูกเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะนักเรียนลองดูมือครูออมสิคะนักเรียนทราบใช่ไหมคะว่าภายในเนี่ยแขนของครูออมเนี่ยจะมีกระดูกอยู่ข้างใน และถ้าเกิดว่าครูออมไม่มีกระดูกล่ะคะในส่วนของข้อมือเนี่ยไม่มีกระดูก นักเรียนคิดว่าครูออมจะขยับได้ไหมคะจะเคลื่อนไหวได้ไหม ก็ไม่ได้นะคะดังนั้นกระดูกเนี่ยจะเป็นตัวยึดโครงสร้างนะคะควบคุมการเคลื่อนไหวนะคะโดยมีข้อต่อนะคะข้อต่อเห็นข้อต่อข้อมือไหมคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีข้อต่อเป็นตัวเชื่อมนะคะของกระดูก ต่อไป 2เป็นแหล่งเก็บกระจายแคลเซียมนะคะและสร้างเม็ดเลือดที่สำคัญนะคะนักเรียน ก็ในร่างกายของเรานะคะจะมีกระดูกนะคะและกระดูกของเราเนี่ยก็จะสร้างเม็ดเลือดแดงได้ด้วยนะคะสร้างเม็ดแดงในส่วนไหนนักเรียนลองเคยกินต้มเล้งไหมคะต้มกระดูกหมูและเคยหักกระดูกออกมาไหมคะมันจะเป็นคล้ายๆกับเจลาตินนะคะแบบนิ่มๆดึงๆในส่วนนั้นเราเรียกว่าไขกระดูกไขกระดูกทำอะไรไขกระดูกเนี่ยก็จะเป็นตัวสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะนักเรียน และกระดูกเนี่ยก็จะเป็นแหล่งเก็บแคลเซียมถ้าเกิดนักเรียนอยากให้กระดูกแข็งแรงนะคะ ให้นักเรียนนะคะสร้าง ขออภัยค่ะให้นักเรียนกินแคลเซียมเยอะๆนะคะนักเรียน กระดูกของเราเนี่ยนอกจากเป็นแหล่งเก็บกระจายแคลเซียมนะคะและสร้างเม็ดเลือดที่สำคัญก็จะสามารถประเมินการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเราได้ด้วยนะคะนักเรียน ต่อไป ป้องกันอวัยวะที่บอบบางภายในร่างกายนะคะนักเรียน ให้นึกถึงง่ายๆนะคะนึกถึงกระดูกซี่โครงนะคะก็จะเป็นอะไรคะนักเรียน เป็นเหมือนเสื้อเกราะนะคะช่วยปกป้องอวัยวะภายในนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง หัวใจ ปอด ตับ และอื่นๆด้วยใช่ไหมคะอย่างเช่นม้ามนะคะก็จะอยู่ภายในนะคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะ เห็นไหมคะตามลูกศร อันนี้ก็จะเป็นกระดูกนะคะนึกถึงง่ายๆในอกเราเราลองจับอกเราก็จะเจอกระดูกนะคะ ภายในของกระดูกเนี่ยข้างหลังกระดูกเนี่ยก็จะเป็นอวัยวะภายในนะคะซึ่งมันบอบบางมากเลยนะคะนักเรียนนักเรียนลองนึกถึงสิคะว่าถ้าเกิดเราเดินเดินอยู่เนี่ยเราไปกระแทกสิ่งของปุ๊บถ้าเกิดไม่มี กระดูกอกเป็นตัวกั้นนะคะหรือปกป้องอวัยวะภายในนักเรียนคิดว่าอวัยวะภายในของเราเนี่ยจะได้รับความเสียหายไหมคะ ก็จะได้รับความเสียหายนะคะเพราะว่าข้างในมันบอบบางมากเลยนะคะ ต่อไป ช่วยในการทรงตัวก็จะอยู่ในส่วนของกระดูกสันหลังนะคะเป็นแกนของร่างกายนะคะนักเรียนดูตามภาพเลยนะคะภาพที่ครูออมชี้นะคะนี่ก็จะเป็นส่วนของกระดูกสันหลังนะคะเป็นแกนของร่างกายนะคะช่วยในการทรงตัวนะคะนักเรียน เราลองยืดตัวตรงสิคะ เราลองหลังค่อมเห็นไหมคะว่ากระดูกสันหลังเนี่ยจะช่วยในการทรงตัวนะคะนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนอยากมีบุคลิกที่ดีนะคะครูออมอยากให้นักเรียนนะคะนั่งหลังตรงนะคะนักเรียนจะทำให้นักเรียนมีบุคลิกที่ดีนะคะ ต่อไปเป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อและเอ็นนะคะนักเรียน นักเรียนลองดูตามภาพสิคะเรารู้ใช่ไหมคะว่าข้างในของเราเนี่ยประกอบไปด้วยกระดูก และถัดมาก็จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะนักเรียน และเอ็นต่างๆนะคะดังนั้นกระดูกก็จะเป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อและเอ็นนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นในส่วนของใบงานนะคะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ บอกหน้าที่สำคัญของกระดูกและข้อนะคะและตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะก็ในส่วนของตารางนี้ก็ให้นักเรียนนะคะบอกหน้าที่สำคัญของกระดูกและข้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของคำถามนะคะนักเรียนลองคิดสิคะว่าถ้าหากมนุษย์ของเราเนี่ยไม่มีกระดูกนะคะนักเรียนคิดว่าจะส่งผลอย่างไรบ้างนะคะจงอธิบาย นักเรียนลองคิดสิคะว่าถ้าเกิดตัวเราไม่มีกระดูกเนี่ยเราจะสามารถวิ่งได้ไหมคะจะสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ไหม ให้นักเรียนอธิบายนะคะว่าถ้าเกิดมนุษย์เราไม่มีกระดูกเนี่ย จะส่งผลอย่างไรนะคะจงอธิบายนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาสุขศึกษานะคะในเรื่องของหน้าที่สำคัญของกระดูกและข้อนะคะนักเรียนในเมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วนะคะครูขอให้นักเรียนส่งใบงานกลับมาที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะเดี๋ยวครูออมจะสร้างอัลบั้มไว้ ขออภัยค่ะอัลบั้มไว้ให้นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษานะคะในเรื่องของหน้าที่สำคัญของกระดูกและข้อไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันในสัปดาห์ถัดไปนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ